เคยดูการ์ตูนก้านกล้วยไหมคุณพี่ให้หนูทำทรงผมทรงนั้นใช่ไหม คุณพี่ให้หนูทำทรงผมที่แบบมันกำลัง mass ในช่วงนี้ใช่ไหมแต่ว่าติดกิ๊บมาไง แต่ว่าถ้าคุณพี่ request มาขนาดนี้หนูก็แบบ หนูก็จะพลาดคอนเทนต์นี้ไม่ได้นะคะหนูจะพยายามค่ะแต่ว่าหน้ามาหนูแตกตอนนี้ หนูจะพลาดคอนเทนต์นี้ไม่ได้ค่ะเพราะว่าช่วงนี้มันก็ <laughs> นี่ ทุกคนเว้ยมันก็ไม่ได้อะแบบ แป๊บนึงนะ เพราะว่าเราแสกกลางทั้งวันไงอืม ต้องแบบรีดๆก่อน ต้องรีดๆเป็นคอนเทนต์ที่แบบคอนเทนต์คอนใจทุกคน เดี๋ยวนะให้เราเซ็ตผมก่อนอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งแคป แล้วก็ โอ๊ยมันไม่ได้อะ <laughs> เดี๋ยวนะ เอ้ยพอจะได้แหละทุกคนได้แหละเนาะ <laughs> นี่แบบทุกคน ทรงก้านกล้วย พอแล้วนะ <laughs> พอแล้วทุกคน กลับมาเหมือนเดิม